สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอิญอยู่ที่ The Hill Place ค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริม ตำบลดอนแก้ว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะพาทุกคนมาดูทาวน์เฮาส์ สี่ ชั้น มีทั้งหมด สาม ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปดูข้างในตัวบ้าน เดี๋ยวเอิญจะแนะนำให้ทุกคนมาดูสระว่ายน้ำของที่นี่ก่อนเลยนะคะ สระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ สวยมากค่ะ คือว่าบ้านทุกหลังเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการสระว่ายน้ำนี้ได้เลย เพราะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ใจกลางของบ้านแต่ละหลังเลยค่ะทุกคน ตรงนู้นนะคะมีสระเด็กด้วยค่ะ น่าสนใจมาก อีกทั้งนะคะที่นี่ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงเราไปดูข้างในตัวบ้านกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเอิญอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวตามเอิญมานะคะ นี่ในส่วนของตรงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ มีโต๊ะสำหรับนั่งจิบชาทุกคน คือดีมาก มองออกไปรอบๆก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ เยอะมากเลยรู้สึกได้พักผ่อนค่ะ พอนั่งตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนสุดกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ชั้นบนสุดค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนชั้นที่สี่ค่ะ เป็นห้องนอนห้องใหญ่มากค่ะทุกคน ดีไซน์ของห้องนอนห้องนี้นะคะ ประดับตกแต่งไปด้วยดีไซน์ตะวันตก ห้องนอนห้องนี้มีโซฟาให้ด้วยค่ะหนึ่งตัว ที่บ้านหลังนี้นะคะ เขามีแอร์ให้มากถึงเจ็ดตัวเลยค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องนอนนี้ก็จะมีแอร์ให้หนึ่งตัว มีพัดลมโคมไฟให้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเอิญพาชมเตียงนอนนะ เตียงนอนค่อนข้างที่จะกว้างนะ คิดว่าน่าจะกว้างประมาณหกฟุตกว่าๆได้ แล้วมีทีวีให้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีให้ทั้งหมดสองตู้เลย เป็นตู้ขนาดเล็กแล้วก็ตู้ขนาดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวพาดูห้องน้ำนะคะ นี่ ภายในห้องน้ำนะคะก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ ซึ่งอ่างอาบน้ำนะคะ ติดกับหน้าต่างตรงนี้สามารถเปิดดูวิวได้ เพราะว่าห้องถัดไปตรงนั้นก็จะเป็นระเบียงนั่นเองค่ะ ส่วนขวามือก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ เป็นการประดับตกแต่งมีกระจกที่สวยงาม นี่ต่อมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้อาบน้ำ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะกระเด็นออกมาข้างนอกนะคะ คือสะดวกสบาย ไปเดี๋ยวไปดูตรงระเบียงกันต่อเลยนะคะ ระเบียงตรงนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะทุกคน แล้วก็แสงแดดสามารถส่องได้ทั่วถึงแล้วก็ลมโกรกดีมาก ซึ่งตรงนี้สามารถมองวิวภูเขาได้ค่ะทุกคน ดู นี่ ยามเช้าตื่นขึ้นมาดูภูเขาก็ทำให้เรารู้สึกดีทุกคน เดี๋ยวเอิญพาชมห้องนอนห้องต่อไปกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ มาต่อกันที่ชั้นที่สามนะคะ ชั้นนี้จะมีอยู่สองห้องนอน จะมีห้องนอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาชมห้องนี้ก่อนค่ะ นี่พอเข้ามานะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่อนข้างที่จะกว้างมาก แล้วก็เตียงนอนน่ารัก แล้วก็กว้างอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งนี้ก็คือหน้าต่างกว้างมากเลยค่ะทุกคน ลมโกรกเย็นสบาย นี่ แล้วก็สามารถเปิดชมดูวิวข้างนอกได้เลยค่ะ คือวิวสวยมาก ลองแพนกล้องเข้าไปดูได้ค่ะ ต่อมานะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ยังมีแอร์ให้ด้วยอีกหนึ่งตัวค่ะ นี่มีโซฟาน่ารักน่ารักให้ด้วย แล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ตามมาค่ะ ที่บ้านหลังนี้นะคะ ค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียด ห้องน้ำห้องนี้ก็ยังมีอ่างอาบน้ำให้อีกค่ะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องกันเลยค่ะมาต่อกันที่ห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้ขนาดกระทัดรัดค่ะ ไม่กว้างจนเกินไป เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบแสงจ้าแสงสว่าง อันนี้จะเป็นเตียงนอนนะคะ ขนาดน่าจะประมาณหกฟุตได้ค่ะ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า และอีกทั้งยังมีตู้เล็กตรงนี้อีกด้วยนะคะ เป็นลิ้นชักเก็บของ ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับทำงาน แล้วก็ตรงนี้ก็มีโต๊ะให้อีกด้วยค่ะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องนี้กระจกกว้างมากทุกคน ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ แต่ว่าห้องนี้จะไม่มีกระจกกั้นให้นะคะ เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เอิญอยู่ที่ชั้นที่สองนะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่น ซึ่งติดกับประตูทางเข้าที่เอิญเข้ามาเมื่อกี้เลยค่ะ ในโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ จะมีแอร์ให้ด้วยค่ะหนึ่งตัว แล้วก็มีโซฟาสามตัวเลยทุกคน หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็สามตัวค่ะ มีทีวีให้ด้วยนะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้รวมเฟอร์นิเจอร์ให้หมดแล้ว ไปดูห้องรับประทานอาหารกันต่อเลยค่ะ ห้องรับประทานอาหารนะคะ จะลงบันไดมาตรงนี้อีกนิดเดียวเท่านั้นเลยค่ะทุกคน ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่ให้นุ่มมากค่ะ ฝั่งข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร นั่งได้มากถึงเจ็ดคนเลย แล้วก็ในตรงนี้นะคะ ก็จะมีโคมไฟพัดลมให้อยู่ข้างบน เดี๋ยวยังไงลองแผนกล้องไปดูเนาะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นระเบียงค่ะ ตรงนี้ เวลาเปิดให้กว้างใช่ไหมแสงก็จะเข้าทั่วถึงเลย พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอร์ให้ด้วยอีกสองตัว ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะร้อน ที่สำคัญค่ะ มีห้องน้ำให้ด้วย ตามมานะคะ ในส่วนของห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำให้ด้วยค่ะ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยหนึ่งตัว แล้วก็มีพัดลมอีกหนึ่งตัวค่ะ แถมปลั๊กให้ด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงคุณผู้หญิงเป่าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีกระจกให้ ตอนนี้เอิญอยู่ที่ชั้นที่หนึ่งค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ เป็นประตูสามารถเปิดออกไป ที่โรงจอดรถได้ ซึ่งโรงจอดรถสามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวพาชมโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ตรงนี้จะมีโซฟาให้ทั้งหมดประมาณสามตัว ทุกคนค่ะ ที่ห้องนั่งเล่นตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ มีแอร์ขนาดใหญ่ให้หนึ่งตัว แล้วก็มีโคมไฟตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นโถงสูงนะ ที่ห้องนั่งเล่นตรงนี้เอิญคิดว่ามันคุมโทนนะทุกคนลองสังเกตดู จะเป็นไฟสีส้ม วอลเปเปอร์ก็เป็นสีแบบโทนสีส้มๆทุกคน เขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นโคมไฟที่แตกต่างกัน ในบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ สามารถนั่งได้มากถึง เจ็ดแปด คนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะพาชมโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งเป็นครัวสไตล์ตะวันตก ตามมาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีซิงค์ล้างจานให้สองซิงค์เลย ฝั่งขวามือนะคะ จะมีตู้เก็บของชั้นบนด้วยแล้วก็ชั้นล่างด้วยค่ะ มีที่ดูดควัน เตาแก๊ส มีตู้ไมโครเวฟ เตาอบ แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วยค่ะ และต่อมานะคะ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำรับแขกค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมโซนหลังบ้านต่อ โซนหลังบ้านนะคะ ตรงนี้หากใครที่ชอบปลูกต้นไม้ นี่สามารถปลูกได้เลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้ แบบเราจะได้มีพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการพาชมบ้านในครั้งนี้ ขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ บ้านหลังนี้ทั้งหมด สี่ ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ สามารถมาได้สองเส้นทาง ก็คือเส้นทางสมโภชเจ็ดร้อย ปี ตัดกับเส้นถนนโชตนาค่ะ ที่นี่นะคะ ติดกับสถานที่สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศูนย์ราชการ แล้วก็สนามกีฬา เจ็ดร้อย ปี และย่านที่ทุกคนชอบเป็นย่านช้อปปิ้งค่ะ ก็คือย่านมีโชคพลาซ่านั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะไม่ไกลจากโรงพยาบาลเทพปัญญาแล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัล หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเอิญมาได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยค่ะ ก่อนไปนะคะ หากใครชอบหรือถูกใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ